ฝันร้ายว่ะไอ้เหี้ย RR ฝันร้ายว่ะ ไอ้สัตว์พูดตรงๆฝันร้ายว่ะ
บ้านสองคันแถวบ้านเสาร์อาทิตย์เก่านะพี่
ผมจะไปโคเคนนะพี่
ไม่มาพี่
ปืดออกนะ ตำรวจอยู่ร้านเสื้อผ้าอี
พ่อมีตลอดนะ
ไฮเวย์ไฮเวย์หลัง
ตำรวจแถว อ่าวทะเลทรายนะพี่
ไม่เป็นไรจะอยู่ตรงนี้ จะอยู่ตรงนี้ตลอด
บ้านอีเวทมีหมอนะหนึ่งคัน
ลากไปปืด
กูยิงได้ใช่ป่ะบ๊อบ
ไอ้พี่พิงอยู่บนเขาใช่ไหมพิง
วนอยู่แถวเขา
เออเนี่ยถ้ามันไม่มันเคสผมกับพี่เคสพี่พิงอ่ะมันก็ต้องเลือกสักเคสอ่ะ
หมออยู่แถว
มันมาเคสผมพี่พิงก็ออก
หลงแล้วอยู่แถวนั้น
ขึ้นลงลง
เขามันถ้ามันไปเคสพี่พิงผมบอก
เวทโดนลาง
กินอะไรกินทาโร่ครับทาโร่ทาโร่อาหารอาหารบ้าง ทาโร่สีขาว
ไปแล้วเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อร่อยดิ ผมลดความอ้วนอยู่ตอนนี้
กูว่า
วันที่สี่หยุดยาวเด้อ
ได้ยินเสียงหวอ
รอบนี้ก็เคลียร์ในเมืองก่อนว่ะแล้วเขาก็มาไล่นอกนอกเมือง
ตลอดตรงบ้าน
เขาข้าว
นะ เขาเขามาแล้วเขาทหารมา
พี่ศพผมหายว่ะ
ผมอยู่บ้านเลสพอดีเลยพี่เซิร์ฟ
ประมาณห้าวันหกวัน
หรือเปล่าไม่รู้อ่ะ
อุโมงค์มีท่อนะระวังกันด้วยเพื่อน
ไม่รู้เลย
เออได้ใช่ครับ
ถ้าแคนน่าจะตัด
เจอแล้ว
อีกยี่สิบนาทีนะเริ่มเออแล้วอีกยี่สิบนาที
เขาโค้งเขาทหาร
ไปนะ
ก็ไปคุยธุรงธุระด้วยครับ
ไล่เพื่อนนี่ว่า
ไล่ผมพี่พิงค์
เพื่อนลากมานี่ว่าเงียบเลยนะ
ผมจะไปติดต่อที่ สภานะ
เดี๋ยวผมขึ้นไปที่เดิมนะ
ไม่อยู่ละ
อยู่เดี๋ยวไปดีกว่าพี่พิง
ที่ไปละมาตินล่างมาฮึบอ่ะมีฮอด้วย
ผมให้แล้วกัน
ได้เวลาระทึกเราแล้วพี่
ตามมึงไม่ได้หรอกเดี๋ยวยิงยางให้
ออกไม่ได้
เหินสองสามเหินก็หายแล้วตำรวจ
เกมนะแต่ผมดึงได้
มาร์ตินอยู่ไหน
ให้นานที่สุดเท่าที่นานได้
เออปั๊มปั๊มเอแซมีตลอไปสองคันนะครับ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
หายแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วพวกกูหลุดแล้ว บอกแล้วเหินสองเหินก็หายแล้วตำรวจ
นี่จ้า
ฮอมาเพื่อน
อยู่กับปรมาจารย์เขาไอ้เหี้ยกลัวเหี้ยอะไร
ฮอแต่ผมนะผมผมผมไปสะบัดฮอในเมือง
เกม
ตำรวจเยอะนะแพงเยอะมากนะ
พวกมันไล่เคสพวกกูนะญาติตามคันหนึ่ง
มันมันไม่แท็กผมอ๋อแท็กแท็ก
เอาไปตามไปตาม
ไล่บอก
มันโดนยิงยางไปดอกหนึ่งความแม่นกูมันเนื้อมนุษย์
ฮออยู่แลบทีจีนะฮอแลบทีจีตำรวจด้วยหนึ่งคัน
กูอยู่ปรมาจารย์ยิงปืนอ่ะไอ้เหี้ยหลุดละ
กูกำลังจะไป
พี่พี่ยังอยู่บนเขาโคเคนไหม
ครับอยู่
ตำรวจอยู่แลบดีจีสองคันแล้วก็
ตินเป็นไงบ้างมาติน
ดึงได้เรื่อยๆเพื่อน
สบายยังไม่โดนสัก
ตินอยู่ไหนนะตินอยู่ไหนนะ
พี่เก่งเออกี่โมงนะพี่เก่งลืมเวลา
ไม่ใช่ไหมเป็นบาร์เลอร์
สี่สิบหก สี่สิบหก
ที่จอดแช่อยู่แลบอะระวังนะมันมันไม่ได้แท็กผมนะ
ยี่สิบ
ญาติอยู่ทีจีบ้านเราหนึ่งคนนะ
ไอ้มือว่างรอรับเพื่อนออกคุกเลย
กูได้อยู่นะอ้อน
โอเคมันเลยพักจัดเลยว่ะเพื่อนไอ้เหี้ยจะสิบนาทีแล้วมันไม่มีมามา
ออกไปแล้ว
เฮ้ยอยู่ไหนพี่ผมอยู่กาลาด
เออดีแล้ว
เปิดรถแล้วดิ
ผมชอบน้องมันนะไอ้ตา รู้ป่ะ เมื่อวานนี้ผมเข้าไปคุยเล่นกับคิงมา ช่วงประมาณตีห้า ผมทักคิงไปคิงตอบ ใช่ป่ะ ไอ้ตา ผมพิมพ์ไปอยู่ทีเอสไหมตีห้าเก้านาที มันมาตอบผมอีกทีหนึ่งห้าทุ่มสิบหกนาทีอยู่ครับ
ช่วยไม่ได้ใช่ไหม
เมืองบนไหมอ่ะผม
ต้องมีตลอปะพี่ทอย
มีพอลำหนึ่ง
ไม่พี่พี่
ขอคุก
ในเมืองอ่ะตลอเยอะมากไม่รู้ออกมายัง
ดีเลย์โคตรนาน
เออมีใครมารับไหมปั๊มบน
ดีเลย์นานจัดไอ้สัส ไอ้ตาดีเลย์นานจัด
ใครว่างป้ารับแลบดีจีหน่อยดิ
ยังอยู่ล่าสุด
เก็บสาหร่ายเมืองเราเลยใช่ไหม
แฟงน่าจะอุ้มอยู่
ไม่ใช่ กูขับมาเจอตอรอ
ปั๊มเมืองบนมีว่างรับไหม
ไหนพี่
เออแถวแถวนั้นเอสครับ
มีคนตำรวจมาส่งแล้วพี่ไปเลย
เงียบ
ให้ให้ไปรับ
มีทั้งย่านมีทั้งตอ
โดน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 ชนสองยางแล้วอยู่กลางเมืองแรงม้าตำรวจ
ตามอยู่จุกตามอยู่
มีคนไปรับยังอ้อน
ยิงหน่อยยิงหน่อย
เยอะแยะเลยว่ะอย่าเพิ่งไปนะมีทั้งย่านมีทั้ง
ขอแค่ยิงอ่ะขอยิง
ใครโดนไล่อยู่เยอะ
กูต้องลงวะบ๊อบ
ผมได้ไหมอ่ะผม
ผมว่า
ผมช่วยแค่ผมเออแล้ว
อีรัวรัวบ๊อบ
พี่ยังมีตำรวจตามหลัง
อีรัวรัว
พี่โดนตำรวจ
มาดีเพื่อน
อยู่บนบ้านอุ้มลายโหดได้เข่าแคสอ่ะ
สวยสวย
หกนาทีนะจะเริ่มเอ่อแล้ว
เกินเพื่อน
บ๊อบกูตกมึงค่อยกลับมาหนีไปก่อน
อยู่ตรงนี้ผับม่วงหน้าผับม่วง ยิงกันหน่อย
ขับคอนใช่ไหมโอเค
ผับม่วง
ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
ผับม่วงมีคันนึง
ครับหนึ่งหนึ่งอะไรกู
ไหวชิว
เออกูกูอยู่ในผับม่วงกูอยู่หน้าผับม่วงกูซ่อมอยู่
เป็นโดนตำรวจไล่
กูซ่อมเสร็จแล้วกูซ่อมเสร็จแล้ว
ที่ผมคิดว่าอีไปโดนนั่นแหละ
สี่คัน
ยิงใครวะ
กาดอากาศเพื่อนอากาศลูกซองอากาศลูกซอง
เออแยกย้ายเลยแยกย้ายเลย
เขาหลบเขาหลบเขาหลบ ขับรอให้อยู่พี่ผมไม่มีส่งขับรออยู่
บ๊อบมันฉลาดมันฉลาดมันเก่ง
ตำรวจอยู่ในเมืองเลยนะ
จะมารับผมไหมเนี่ยพี่
ที่ไหนอ้อนกูไปรับกูเบิกมาแล้ว
กูกำลังไปรับไอ้ทอย
ไปขึ้นติ๊กต็อกกำลังลงมาแล้วกำลัง
ไม่ไม่ไม่ไปไกลนะเว้ยโคเคนอ่ะรอเลยแล้วมันก็แล้วมันก็ไปเว้ย
เดี๋ยวครับวันนี้วันเกิดหน่อยด่าผมหน่อย มึงจะด่าทำไมล่ะมึงเป็นเด็กดีของพี่อะน้อง มึงให้พี่ด่าทำไมอะ
ได้มันอยู่หน้าแลนด์แลนด์มาร์กนะกำลังไป
รถออติมัสแก๊งไอ้เมืองนี้เยอะชิบหายเลย
ร้านรถมือหนึ่ง
อยู่อยู่ปั๊มเลยครับในปั๊มเลยในปั๊มเลย
มันวนอยู่ตึกปืนอะ
ต่อต่อรออยู่ตอบนะ
อยู่ต่อนะ
ขึ้นไฮเวย์
ตอรอเยอะนะเว้ยมึงดึงได้
พี่ถ้ามันไปแล้วบอกเลยนะ
ได้นี่อยู่ใกล้
ลุงครับ ผมนึกเลยว่าขอให้ลูกออกมาเหมือนไอ้จุกนะครับ
แคส
ทำไมไม่ได้ยินเสียง
ขอให้ลูกเหมือนมาเหมือนไอ้จุก นิสัยเหมือนไอ้จุก
ตรงเอ่อที่งัดบ้านหลังสอนออยู่สะพานสอนอ
พี่โคเคนโคเคนขึ้นได้พี่
หลังสะพานสอนอมีญาติ
เพิ่งเพิ่งโดนลืมมาครับเดี๋ยวขึ้นไปเช็คให้
ช่วยโจ
ลงมากับพี่
อ๋อโอเคโอเคโอเคตอนรอยังอยู่ตอนรอยังอยู่ไอ้เหี้ยมันเจอกู
เอาเหมือนไอ้ตีก็ได้ เอาเหมือนไอ้ตีก็ได้ เอาเหมือนไอ้ตีก็ได้
ที่เบิกรถเลยนะ
กูโดนอะไรแล้วกูโดนกูโดนอะไรแล้วแต่กูโดนอะไรแล้ว
มาแล้วมารับแล้ว
ฝั่งไหนครับ
อยู่ฝั่ง
ไม้นะ กินลงไปฟังไหลบอกหน่อย
เออน่าจะฝั่งองุ่นฝั่งองุ่นฝั่งองุ่นบ้านเราเลย
หลังโรงพยาบาลบ้าชิโร่อยู่แถวนี้ปะ
หลังโรงพยาบาลบ้ามีตัวหลุดนะมาดิ
เพื่อนเออสี่นาทีอะไล่อยู่ไล่อยู่
เจอตัวหลุดอ่ะ
รถตีรถตี
กำลังไปกำลังไป
สอง
ช่วยเพื่อนขึ้น
หน้าโรงพยาบาลบ้าปั๊มโรงพยาบาลบ้า
แลนด์มาร์คแลนด์มาร์ค
คุกใหญ่ไอ้เพื่อนตลอดอยู่นี้เลยนะหลังหลังธนาคารไอ้หลังกระดาษนะหลังกระดาษอ่ะ
ไปโรงพยาบาลโรงพยาบาล
ไอ้ลุงซอยลุงตัวหลุดซอยลุง
เฮ้ยกูกูกูเชิญกับตอรออยู่กูเชิญกับตอรออยู่
ถ้าเป็นผมผมกำหมัด
พี่ลำไปสวยพี่
มุมมองลุงอาอาเป็นไงบ้าง ไม่อยากเล่นด้วย แค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วนะ แหยงอ่ะ <laughs> ฝันร้ายว่ะไอ้เหี้ยอาอาฝันร้ายว่ะไอ้สัตว์พูดตรงๆฝันร้ายว่ะฝันร้ายอ่ะ
อยู่ไหนพี่โจ
ผมอยู่บนหน้าผาพี่
กูกำลังกลับไปสุสาน
เคอาเห็น
บาเลอร์บาเลอร์บาเลอร์
ไอ้บ๊อบโดนญาติตำรวจหนึ่งไล่กับอ่า
เอ่อฮอนหนึ่ง
กับกับพวกมันหนึ่งคนนะ
อ๋ออยู่บนโคเคนใช่ไหม
บ๊อบมาซ้ายตอน
โคเคนครับผม
พวกมันส่วนมากในเมืองนะเว้ย
เออกี่โมงนะเออกี่โมงนะ
เออสี่หก
รถสีแดงอุ้มเพื่อนเราเนี่ย
เราผับทีซีอ่ะตัวหลุดตัวนึงเอาปะ
สิบสองอีกสิบสี่สิบสามนาที
ไม้มาเอาให้หน่อยดิผมมีปืน
พี่มาดีอยู่ไหนล่ะพี่มาดี
เอ้ยย่าย่าเขาอยู่โรงพยาบาลแฟมนะ
กูโดนยากูเก็บเก็บนะย่าอยู่ไหนย่าอยู่ไหนพูดก่อน
กูโดนยากับตลอแม่ง
เฮ้ยโยโยสุสานชักนมนะสุสานชักนมสุสานชักนมญาติไล่หนึ่ง
สองนาทีเองนะเว้ยสอง
นอกเมืองช่วยช่วยลุงหน่อย
ย่าหนามบินล่างเพื่อน
ตอนนี้เริ่มหายแล้ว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 หลุดแล้วหลุดแล้ว
เริ่มอยู่โคเคนอยู่อ่ะเริ่ม
นี่ใครวะเนี่ย
ไอ้กูรถติด
ยางมันแตกยางมัน
เฮ้ยติดไหนติดไหนติดไหนพูดก่อนเลย
เวทเทศเวทเทศอยู่แถวโคเคนปะ
ไอ้เหี้ยกูไล่ตัวหลุดมัน
โอเคโอเคโอเคงั้นงั้นไม่ขึ้นไปแล้วนะ
มันมีคนอยู่บนโคเคนปะล่ะ
เดี๋ยวจะขึ้นไปเช็คให้จะไปวัดกับแม่งต่อ
อยู่บนหน้าผาโคเคนอ่ะผมไปเจอ
หน้าผาโคเคนเหมือนกัน
ไล่ลักต้องบอกอย่างนี้ครับไล่ลักเขาเป็นทีมที่น่ากลัวเว้ยผมมองว่าเรื่องด้านความพออุ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยโดนยิงยางแตกหนึ่งนะ
มารับได้ปะ
เตรียมบนเลยได้ปะ
อ่ะอีกเกมนะไอเขาสตอนะเขาสตอนะ
ยางแตกหนึ่งนะเขาหน่วยนะเขาหน่วยนะเขาหน่วยเขาหน่วยเขาหน่วยแตกหนึ่งนะญาติญาติญาติแค่คันเดียว
อยู่บนเขา
เจอญาติมันอยู่
ต้องรีบเผย
ตลาดกลางแล้วพี่ออนอยู่ไหนต่อพี่
แป๊บนึงวินกำลังขึ้นไป
หลังหลังบ้านเฟก
จะถึงจะถึงยอดแล้วเนี่ยมีมีตลอคันหนึ่ง
หักแล้วซ่อมเลย
ใช่ตลอปะที่อยู่บนยอดโคเคนใช่ปะวะ
พยายาม หักแล้วซ่อม
แตกสองแล้วมันแตกสองแล้ว
เพื่อนก็ตลอแล้ว
ตลอไล่นะเขาค่ายทหาร
เนี่ยสุพัฒน์ทางลงมาไฮเวย์
ช่วยเช็คนี้
ตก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 
วินวินอย่าอย่าขึ้นไปเลยเชื่อกู
ร้านปูนอ่ะตลอโคตรเยอะ
กูต้องลงปะ
ไม่เห็นตัวมัน
ออกนอกเมืองแล้วผมว่า ไม่ต้องพี่เยอะเกิน
เขาเขาสตอเอ่อฮอหนึ่งลำนะแล้วก็รถตำรวจสามคันสี่คันนะ
ดึงไว้พี่ดึงไว้
ตอนนี้เหลือ
ตลาดกลางนะพี่
อี เอ็ม บี
นาทีนะอีกสิบนาทีเออ
แร่เขาโคเคนแยก
บวกครับทีมงานคุณภาพอย่างนี้เราเออร้อยอยู่แล้วพี่
ตลอกลาด
ใช่คือลายลักษณ์เขาเล่นกัน คือตอนเนี้ยเขาไม่ได้ซ้อมเขาซ้อมเอาแผนแล้วอ่ะเขาไม่ได้ซ้อมหาทีมเวิร์กนึกภาพไหมครับเขาไม่ได้ซ้อมหาทีมเวิร์กว่าตรงไหนเล่นตรงไหน คนนี้เล่นตรงนี้เขาซ้อมเอาแผนที่มากขึ้นกว่าเดิมแล้วนึกภาพปะก็ก็ถ้าถ้าเทียบง่ายๆอ่ะเราอยู่กรุงเทพใช่ปะเขาอ่ะน่าจะอยู่เชียงใหม่ เราใช้เวลาหกชั่วโมงในการตามเอ้ยประมาณสิบสองชั่วโมงในจะตามเขาเจอเชียงใหม่พอเขาไปเชียงใหม่เขาไปนู่นแล้วน่ะเขาไปต่างประเทศแล้วอะใช่เขาเล่นเข้าเขาอะตอนนี้เขาใช้แผนแล้ว
ถ้าเหมือนจุกผมไม่ขออวยพรละครับ ลุง เอาขี้เถ้ายัดปากลูกเลยละกัน
ที่ไหนครับยอดหรือว่าตรงไหนครับมันดักเขาอย่ามา
เขาได้สล็อตไม่ไม่มันไม่เกี่ยวกับสล็อตได้มาทั้งแก๊งหรือว่าอะไรหรอถามว่าเกี่ยวไหมมันก็เกี่ยวแต่ว่าเขามาทั้งแก๊งก็ก็มันต้องไอ้นี่อยู่แล้วไงคือเขาคือโนหนึ่งนึกภาพไหมครับเขาคือโนหนึ่งอ่ะเขาก็ต้องเอามายกแก๊งอ่ะเพราะมันคือรายการแข่งอย่างอย่างผมเนี่ยถ้าผมอยากให้คนในเมืองอ่ะได้เล่นด้วยกันได้เฉยแล้วก็หาคนเก่งๆมาแบบอยู่แต่ว่าตอนเนี้ยผมมองว่าถ้าผมมีความเข้าขากันมากกว่านี้ผมอาจจะสู้เขาได้ก็ได้นึกภาพปะนอกจากมีความเข้าขากันอย่างเดียวตอนเนี้ยถ้าเข้าขาผมอาจจะสู้เขาได้เพราะว่าฝีมือพวกผมแต่ละคนที่ที่ดึงมาเนี่ยแต่ละคนน่ะมันเก่งกันอยู่แล้วอะแต่ตอนนี้แค่ไม่มีความเข้าขากัน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ยังไงพี่ได้ไหมล่ะสุดท้าย
พี่มันรถปรับ
บอกนะ
คนบนอยู่หน้าผมพี่กี
standby รออยู่ในเมืองนะพี่บอก
กรอบเป็นตุ๊กแกอ่ะมันเอามึงไม่ลงหรอกเว้ย
ตำรวจในเมืองเยอะปะ
เขา top ด้วยหลาย ๆ อย่างประสบการณ์ยกตัวอย่างอ่ะ e-sport ด้วยหนึ่งเห็นไหม e-sport ด้วย แต่ละคนมีดีกรีนู่นนี่นั่น ฝีมือไม่ธรรมดา มีฝ่ายชุบ มีคนไม่เห็นแก่ตัว มีคนแบบ support อย่างเดียว มีคนมองตะโกนเรียกเพื่อนตลอด แม่งมีหน้าที่ที่แบบว่า โห กว่าเราจะหาจุดตรงนั้นเจออะเราต้องเราต้องผ่าน story มากี่ story อะถึงถึงถึงจะถึงจะผ่านแบบนั้นมานึกภาพปะต้องรู้ว่าอีกคนนึงเนี่ย แม่งอยู่กับไอ้ดุกนะมึงมึงจิ้มอยู่กับไอ้ดุกนะเว้ยมึงเห็นไอ้ดุกตายอย่างเงี้ยยกตัวอย่างนะดุกตายอย่างเงี้ยมึงมึงชุบเลยนะ มึงเรียกเพื่อนเลยอย่างเงี้ย คือเขาจะเขาจะไม่ให้เพื่อนนอนตายนานเลยอ่ะเขาเห็นปุ๊บเขาจะพยายามเอาให้ถึงที่สุดเลยอะไรลักษณ์อะเพื่อนเพื่อนคือโนหนึ่งสำหรับเขาอะเพื่อนคือ key หลักของเขาอะไม่ใช่คิวอะคนคิวมันมีอยู่แล้วไงครับ นึกภาพออกไหมถ้าเล่นในสคริปต์เราอะต้องบอกงี้ ถ้าเล่นในสคริปต์เราอะไม่ใช่ว่าเขาสู้ไม่ได้นะ เขาสู้ได้ แต่ซึ่งจะสู้ได้ในโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบนึกภาพไหมครับสคริปต์เรามันไม่ได้มีอะไรเยอะ มันคือ ห้าสิบ ห้าสิบ อย่างสคริปต์เขาเนี่ยมันคือ เก้าสิบ สิบ เพราะว่าเพราะว่าอย่างนี้ เพราะว่าสคริปต์เนี่ยสคริปต์ที่เราใช้อยู่เนี่ยตอนนี้เอายกตัวอย่างตรงนี้นะ มันคือความเข้าขาทีมเวิร์กสคริปต์เราทีมเวิร์กก็มีแต่มันไม่ได้ใช้เยอะเท่านี้นึกภาพไหมครับ มันคือจุดตรงนั้นอะมันคือจุดจุดตรงนั้นเลยครับ จุดจุดแยกอะของเอ้ยสคริปต์เราอะมันคือจุดเดียว แต่อันเนี้ยมันมีหลายจุดที่แยก แยกมาก แยกออกไปแบบสี่จุดอะมันเยอะอะมันมันลูกเล่นมันเยอะมันเยอะครับ มันเยอะของสคริปต์เรามันมันเล่นง่ายไปเข้าใจได้ง่ายครับ ถ้าเป็นแก๊งผมมาเจออะไรรักเต็มระบบเหรอ ผมมองว่าก็อาจจะสู้เขายากอยู่ดีครับ สู้เขายากอยู่ดีครับ เพราะว่าแต่ละคนอย่างเงี้ย ถ้าพูดตรงๆนะ ผมผมผมเชื่อได้แต่ละคนยกตัวอย่างแบบ เอ่อไอการที่จะเล่นแบบเนี้ย sense เกมอะ sense เกมมันต้องเยอะ มันต้องเยอะมากๆครับ แล้วแต่ละคนอะต้องเข้าใจในเกม ถ้าเล่นสคริปต์นี้นะ แต่ละคนต้องเข้าใจในเกมด้วยนะ สมมติผมตายอย่างเงี้ย อีกคนนึงต้องรู้แล้วนะว่า กูต้องทำยังไงต่อ กูจะ ชุบเพื่อนแล้วก็สั่งเพื่อนให้ move กลับไปไหม หรือว่ากูจะวิ่งเข้าไปหาเพื่อนก่อนแล้วไปเรียกเพื่อนให้ดันเข้ามา มันมันมันคิดเยอะนึกภาพครับ สมมติของแฟมเนี่ยตายปุ๊บชุบเลย ชุบตรงนั้นเพื่อนกัน top สิบเหรอ ไม่รู้อะพูดยากมันมีหลายแก๊งอะ
ไม่ใครอยู่แถวจีเหลืองหกศูนย์บ้างมารับได้ปะ
มันมีหลายแก๊งอะ ถ้าถ้าถ้า top หนึ่งผมผมพูดได้ครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นลายลักษณ์ ถ้า top หนึ่งนะ ผมคิดว่าน่าจะลายลักษณ์นี่แหละ ถ้า top หนึ่งในบรรดา ในเกมเลยนะ ผมให้ลายลักษณ์ มีเลขอะไร
เลยอะเพิ่มรูปเหล็ก
เลขอะไรนะไม่ได้ยิน
สองศูนย์เจ็ดเก้าสอง
พี่อยู่กระหล่ำที่ขวาง
เพื่อนยังอยู่บนเขาอยู่เลยยังอยู่
สองศูนย์เจ็ดเก้า
ใช่สองศูนย์เจ็ดเก้า
เหินมันเหินข้ามแม่น้ำไปฝั่งไปฝั่งอินเวส
มาขอมาเอเลนหนะครับโลโลไปซับโบ
ใช่ไหมพี่
ซับแมน
ได้แล้วเก็บไปแล้ว
พี่เปล่าปืนอยู่
ไหนอะเก่งเก่งเก่ง
ใช่ผมยกให้ลายลักษณ์ จากที่ผมเล่นมานะ จากที่ผมเล่นมานะ อันนี้จากที่ผมสัมผัสมานะ อันนี้ส่วนตัวผมนะ คนอื่นจะคิดยังไงก็แล้วแต่ทุกคนนะครับ ส่วนตัวคนอื่นจะคิดยังไงแต่อันนี้ก็คือของผมนะ ส่วนสองก็ผมยกให้ จากที่ผมเห็นนะ ผมให้ เซต All Star เอส เอ็ม ดี
อีกสี่นาทีเออสี่นาที
จะช่วยมันไม่พูดเนี่ย
โดนไปแล้วแม่
จากที่ซ้อมมานะ ใช้จากที่ซ้อมมานะครับ จากที่ซ้อมมาจากที่ซ้อมมา ส่วนที่สามเหรอ ที่สาม อืมไม่รู้อ่ะ ที่สามผมให้เนี่ยเซตเซต เอส เอ็ม ดี อีกเซตนึงอ่ะ เซตที่มาจาก ไอเนี่ย ว่าไงน้องโจยพี่ ว่าไง
สู้ๆนะลุง
ได้เลย
พรุ่งนี้แค่แข่งแล้ว
ได้เต็มที่ไม่ต้องกลัว
เอาซ้อมซ้อมไม่หนักซ้อมไม่หนักวันพรุ่งนี้
ตบ
จับตามองลุงตั้งแต่เริ่มจนจบเลย
ตบตบรีซออยู่เนี่ยตบรีซออยู่เนี่ยมึงว่าไงวะกูตบรีซออยู่เนี่ย
ได้ ไหวไหวไหวครับ
กูบอกมึงตั้งแต่ตีห้าเมื่อวานแล้วน้องไอ้เหี้ย
ผมจะจับตาดูลุงเลย
จัดไป
เสียไม่ได้นะลุงวันพรุ่งนี้
เฮ้ยไม่เสียอยู่แล้ว เดี๋ยววันพรุ่งนี้กูจะขึ้นตึกกันสี่สิบคนเลยน้อง
โอ้ถ้าลุงบอกงี้มันมีคนมานั่งฟังอยู่อะเด็
หยอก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 
ไม่แพ้ชัวร์นะลุงเอ้ยรอบที่แล้วลุงนำลุงลุงนำเขาเท่าไหร่นะครับ
น่าจะสามสิบสามป่ะจำไม่ได้ว่ะประมาณสามสิบสามสิบบวกอะสามสิบบวก
ได้
น่าจะประมาณไฟอะต้องดูไฟแรกเว้ยต้องดูไฟแรก
ผมจะรับไม่เกินห้าพันอะสมมติมีคนแทง แอล เค อะไรมาเดี๋ยวผมรับให้งบสามหมื่นเอาหนุกๆไม่เกินไม่เกินห้าพันใครจะแทงมาก็เดี๋ยวผมรับเอง
โอเคจัดไปน้อง
ได้ครับลุงสู้ๆครับลุง
ได้น้องว่ากัน
จัดไปครับพี่ชาย
Sound muted.
ถึงแล้ว
ช่วยอยู่กูขับมาทาง แอล จี ไอ สัตว์เลย
เห็นเขามาด่าปะ
ไปช่วยเอาญาติมา
จี อาร์ รอช่วยอยู่ จี อาร์ รอช่วยอยู่ผมไล่บัมมันอยู่เมื่อกี้นะโอเคครับผมเล่นอยู่
หลังลงเป็นที่แฟมพังแล้วนะบ๊อบพังแล้วนะ
ทีสองนาที
ลงไม่เซียนนะ
เหินเหินบนเขาก็
ชอบแบบเวลา
ขับรถออกนอกเมืองย่ามาขับรถออกนอกเมือง
ญาติมาโดนขับรถออกให้
เฮ้ยชิบหายแล้วบ๊อบ
ใครมารับในท่อด้วยปะแคสว่ะ
ขอข้างหันมีคน
แตกหนึ่ง
ท่อไหน
แท็กใครอ่ะ
คันนะพี่ทางเข้ามา
ไอ้เนี่ยเห็นหมอวะ
กลางเมืองเลยนะ
สามคันละสามคันละ
ขับเบลเลอร์เห็นผมไหมผมอยู่ข้างหลัง
แลนด์มาร์คพี่มันไล่ผมอยู่
เขาโคเคนไอ้บ๊อบโดนไล่นะเขาโคเคน
พัดอยู่ไหนนะ
รถมือหนึ่งพี่
ฟังฟังฟังกัญชา
งานร้านกลาง
สโมกวิด
เอวีเด
ผมชอบเขานะเขาแบบเวลาเขาจะเน้นบัมแบบพี่
เจอครับลุงผมไปก่อนเด้อ
ไปอ่ะไม่รอ
เออกูก็ชอบเหมือนกันเขาก็พุ่งไปไหนก็ไม่รู้อะ
ไอ้พี่อยู่ไหนเนี่ย
เขาไม่ยิงเขาไม่เน้นยิงยางอะถ้าเป็นกูด้วยกูยิงยางก่อนค่อยชนนะไม่ต้องเป็นกูนะ
เจอแลนด์มาร์คลืมเลยพี่
กินยางก่อนให้มัน
กรุ๊ปใหญ่แลนด์มาร์ค
เออให้ตูดมันปัดก่อนแล้วมันขับไปได้อะ
เ
ออแล้วแบบมันจะเป็นช็อตที่แบบปลายปลายเขาพี่เขาเหยียบไปอ่ะ
เออเขาบิดเหยียบปึ๊ดไปเลยแล้วพุ่งไปเลยอะไปไหนก็ไม่รู้แล้วมาดูเดี๋ยวเหี้ย
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวผมเมมละผมเมมละผมเมมละ
ท่อไหนเนี่ย
กินอยู่ไหนผมจะได้วิ่งไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไม่เป็นไรเลยตอนนี้ล้อก็ไม่แตก
เลยนะพี่อยู่ในเมืองนะระวังนะพี่โคตรเยอะ
คิดว่าแฟนจะโอกาสชนะกี่เปอร์เซ็นต์ครับผมคิดว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
ล้อมันล่วงมาแล้ว
ขอมั่นใจไว้ก่อนนะขอมั่นใจกับตัวเองไว้ก่อนนะครับผมคิดว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าฟอร์มเราแบบเนี้ยแบบที่ซ้อมเนี่ยมึงอย่ามึงอย่าสวนเลนดิน้องเขาไม่ขับสวนเลนกันไอ้เหี้ย
สี่หกแล้วไม่เห็นเลย
สอนอโคตรเยอะนะพี่
ใช่ผมต้องมั่นใจกับตัวเองไว้แล้วก็ต้องมั่นใจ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 ไว้ก่อนต้องมั่นใจไว้ก่อนเพราะว่าตอนนี้ต้องต้องต้องบอกอย่างนี้ว่าเราเรานำเขาอยู่อ่ะนึกภาพไหมครับไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้เขาจะเครื่องฟิตขนาดไหน แอล เค อ่ะต้องรอดูวันพรุ่งนี้แต่ผมมองว่า แอล เค ก็ซ้อมแบบเต็มที่อ่ะก็น่ากลัวเป็นอย่างที่น่าน่ากลัว
นานนานวินเดนมันมันอยู่ในเมืองกัน
ถ้าแพ้ลบ TikTok อ่ะกูไม่เข้า TikTok นานแล้วมึงรู้ปะเนี่ย ปกติผมจะเลื่อน TikTok เล่นนะแต่ผมก็ไม่ได้เลื่อนดูเลยนะช่วงแบบลง stream อะนอกจากใน stream เนี่ยถึงผมจะเล่น TikTok ไม่ประบาทเราไม่ประบาทเขาอยู่แล้วเราไม่ประบาทเขาเก่งเราไม่ประบาทอยู่แล้วครับประบาทไปได้หรอก แข่งอะ
ก็ได้มันไม่น่ารอดอ่ะ ตลอกับหมอขับออกมาฝั่งนี้อย่างนี้เลยนะฝั่ง
ตำรวจกำลังขึ้นโฮเ
แต่ว่า ฝั่งเอแซอะ
พี่ไม่ต้อง
จะถึงจะถึง
ไหวป่ะ
ไหวไหวพี่ไหวไหว
ไปไปยื่นหน่อยยื่นหน่อย
ปั๊มดีกีเติมน้ำมันไม่ได้
ไปไปมันตัวอยู่มันตัวอยู่
ข้างโรงพยาบาลพี่ใครเป็นหน้าโรงพยาบาล
ได้ปั๊มแหละ
คือผมมองว่าอย่างนี้เว้ยอย่างที่ผมเคยบอกทุกคนไปแล้วอะว่าสสคริปต์อุ้มเนี้ยหมายถึงอุ้มแบบแบบว่าที่ตำรวจสามารถชนได้อะผมมองว่ามันมันยากกว่าของแฟมประเทศเรานะ เพราะว่าตำรวจอะเขาจะเน้นเขาจะเน้นพุ่งชนอย่างเดียวอะเขาจะไม่ยิงยางนะหรือว่าผมผมเจอแต่ตำรวจแบบแบบนี้มากกว่า ยังไม่เจอแบบคนตึงๆมั้ง คือถ้าเป็นที่แฟมมันจะยิงยางก่อนเว้ยมันจะทำให้สัญชาตญาณในการยิงยางอะมาก่อน คือถ้าเช่นนี้เนี่ยเขายิงยางก่อนอะเท่ากับว่าเขาจะตามได้ตลอดนึกภาพปะถ้าเขาจะพุ่งชนอะมันก็ชนได้ไม่นานอะมันรถมันถึกอะรถมันถึกอะรถมันถึก แล้วมันแล้วมัน แล้วมันไอ้นี่ด้วย แบบว่าเราเหินอย่างเงี้ยเราผมก็ไม่กลัวรถผมจะพังนะเวลาผมเหินชนอะไม่กลัวเฉยๆมาก
เพราะว่าเขาคิดว่ามันเออหมดแล้วอะ
เพราะว่ารถแม่งถึกรถมันดีอะแล้วรถแม่งดีมากอะชอบชอบรถแบบเนี้ยแต่เอ็กไม่ทำให้สักทีอะในแฟมอะ
คนหนึ่ง
แบบเนี้ย
สิบให้กูชวนสิบคนเลย
แบบเนี้ยในแฟมเนี่ย
นี่ชวนกูหมดสอดอเลยปะ
เออชวนกูให้หมดเลย
ต่อยแก๊งเขียวมาพี่เพื่อนมันมาเต็มเลย
พี่เซิร์ฟก่อนนะพี่
ไอ้ของวินปะ
พี่พี่พี่เมื่อเมื่อกี้ผมตามเอาอ่ะแล้วผมต้อง
อยู่ไอ้นี่นะ
มอบตัวใหม่
ไอ้ลงน้ำมัน
เราเรารวมกันเมืองบน
อะไรนะอะไรนะ
เมืองบนไหมรอบเนี้ย
เมื่อกี้